ที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าทราบผลอย่างไรค่ะเดี๋ยวตรงนี้ทางเราจะเรียนแจ้งให้ทราบค่ะความคืบหน้าโดยเร็วที่สุดนะคะ
ได้แต่เมื่อกี้เราคลิกเออเราส่งไปในลิงก์ด้วยนะคุณที่
ส่งเข้าไปในลิงก์คืออย่างไรคะ
หมายถึงว่าที่ Shopee ส่งมาให้ใช่ไหมคะแล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่บอกว่าให้คลิกตรงตรงคำว่าที่นี่เออก็ส่ง
ค่ะ อ๋อส่งเข้ามาในลิงก์แล้วใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครู่นะคะ
เอ๊ะอย่างนี้รบกวนถามนิดนึงค่ะว่าเอ่อระยะเวลาในการดำเนินการประมาณกี่วันนะคะ
ก็คือตามปกติแล้วก็คือภายในสองวันทำการค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าในตัวในตัวของเราอ่ะเป็นเจ้าของภาพเนี้ยเราสามารถดำเนินคดีอะไรกับเขาได้บ้างอะคะ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเผื่อว่าร้านค้าค่ะ ต้องการจะแจ้งความก็สามารถทำรายการได้นะคะ
อืมแต่ที่
เพราะว่าเป็นในส่วนของพพรบคอมพิวเตอร์อะค่ะอันนี้
อ๋อค่ะแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าคือเหมือนกับชื่อเขาหรืออะไรเงี้ยมันมันมันไม่มีตัวตนเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปเช็คได้ยังไงเพราะว่าโดยปกติเวลาลงทะเบียนอ่ะมันต้องผ่านอีเมลถูกไหมคะกับ Shopee เวลาขายของ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวตรงนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ค่ะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าเนื่องจากว่าคุณลูกค้าไม่ได้ใส่ในส่วนของข้อมูลนะคะ เข้ามานะคะ คือทางเราจะไม่ทราบเลยค่ะ ว่าเป็นร้านค้าร้านไหนนะคะ
ได้ค่ะ
ให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะทำการเข้าไปตรวจสอบนะคะ กับร้านค้าร้านนี้ค่ะ ในรายการสินค้านี้แล้วเขาจะมีในส่วนของด้านบนนะคะ ที่เป็นลิงก์สินค้า
ลิงก์สินค้า
นะคะให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะเวลาที่คุณลูกค้ากดเข้าไปอะค่ะนะคะด้านบนเขาจะมีลิงก์สินค้าอยู่ให้คุณลูกค้ากับอ่าให้คุณลูกค้าส่งอะไรเข้ามานะคะ
ค่ะ อ๋อลิงก์ลิงก์อืมจะส่งส่งไปให้ในนั้นแล้วนะที่เราแนบไฟล์ไปอะค่ะกับ
อืมส่งเข้ามาค่ะ เพราะว่าในเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่ตรวจสอบดูยังไม่มีในส่วนของลิงก์ร้านค้าเลยนะคะ ลิงก์ร้านค้าที่เขาเอารูปภาพไปลงนะคะ
อ๋อโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
ค่ะ
ก็นี่ไงเมื่อกี้ที่เขาแชร์ไปให้อ่ะไหนครับเมื่อกี้
วสักครู่ ก็นี่ไง
นี่เอาลิงก์ตัวเนี้ยนะ
อืม
อืมส่งมาแล้วใช่ไหม
กำลังส่ง
อืม
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้ก่อนผ่านทางอีเมลนะคะ ถ้าเผื่อว่าได้รับแล้วค่ะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ตอบกลับที่อีเมลเดิม
ได้ค่ะได้
นะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทางเราได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้วเดี๋ยวทางเราค่ะจะส่งเรื่องในส่วนของอ่าข้อมูลนะคะเกี่ยวกับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อ่าจะมีการเรียนแจ้งให้ทราบความคืบหน้าโดยเร็วที่สุดนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ่าตรงนี้ค่ะ ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ของคุณลูกค้านะคะเอ่อในส่วนของร้านค้าของคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ อันนี้ของคุณลูกค้าเป็นร้านค้าด้วยไหมคะ
เป็นร้านค้าค่ะเป็นเจ้าของภาพเลยแหละ
เป็นร้านค้าอ่าค่ะ แล้วก็คือเป็นในส่วนของอ่าเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับ Shopee อะค่ะ เป็นเป็นเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเบอร์นี้เลยค่ะ
ชื่อ username เป็นวิพานีใช่ไหมคะแก้วใจนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะตรงนี้มีข้อมูลด้านอื่นสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ค่ะก่อนวางสายนะคะ ขออนุญาตโอนสายเพื่อประเมินความพึงพอใจการให้บริการของเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการ Shopee สวัสดีค่ะ
ค่ะ